สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ปังปังอีกแล้วค่ะปลาร้าไหทองคำขนาดยังไม่วางตลาดออเดอร์ก็เข้ารัวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำท่านจะว่ายังไงมั่งเกี่ยวกับออเดอร์ของปลาร้าไหทองคำที่หลั่งไหลเข้ามา ขนาดยังไม่เปิดตัวเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมความปังพร้อมๆกันเลยค่ะ
คิดฮอดอยู่คือเก่าแล้วล่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวไอ้โทรกลับเพราะว่าไอ้หลายตอนนี้ปลาแดกฉันกำลังจะมาดีเด้คนจองมือบึมบึมบึมเลยมือนี้กับมือม่านหมื่นขวด หลายสายมือแรกบ่ท่านได้บ่ท่านได้ฮอดอันขายได้เนี่ยบ่ท่านได้แถลงการได้เนี่ยมันแรงมากเลยเนี่ยปลาแดกไหทองคำเนี่ยบอกว่ามันแรงมันมีปัญหาน้ำย่ำน้ำเยี่ยมก็เตรียมตัวเลย อืมยังไม่รู้เดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวคุณต้องแนะนำผมคุณต้องเป็นพี่เลี้ยงนะถ้างั้นผมจะแทนที่ผมจะได้อยู่ในการตลาดมันจะเป็นตะเลิดไปไม่ได้นะมันต้องแม่นนะอืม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 ดีดีจะต้องพี่เลี้ยงเดียวแนะนำมาแนะนำมาอืมอืมอือฮึเอาโอเคเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับเนี่ยเดี๋ยวผมมีสายเข้ามาแป๊บนึงเป็นการตะเลิดข่อยนอกจากข่อยมีการตลาดแล้วข่อยก็ต้องมีการตะเลิดอีกสวัสดีและสวัสดีครับเดินทางมาถึงที่กรุงเทพห้านาทีครับฝ่ายการตลาดและฝ่ายการตะเลิดก็โทรคุยกันอันนี้คือชั้นสองของอันนี้กำลังจะมุงกำลังโครงสร้างหลังคาท่านสมชายดินแดงสวัสดีและสวัสดีไหทองคำเรียวสวัสดี อยู่ที่นี่ครับอยู่ชั้นสองแล้วเนี่ยขออยู่ชั้นสอง ปกติที่สตูผมโรงงานจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ก็จะมีพื้นที่ว่างแบบนี้ทุก ทุกอัน ยันไปถึงโน่นเลย แต่ ด้วยความที่ว่าผม ห่วงสวัสดิการของพนักงานที่บริษัท ไม่อยากให้ ทุกคนมีภาระ บางคนก็พร้อมที่จะมีบ้านเดี่ยวบางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะมีบ้าน นะครับเราก็เลยจัดสร้าง บ้านให้ได้ป่ะเนี่ย เป็นห้องพักแปดห้องของนักร้อง นักร้องที่ยังไม่ดัง มาก ยังไม่มีคอนโดยังไม่มีอพาร์ตเมนต์อยู่ ก็เลย สร้างบ้านให้นะครับ ตอนนี้แปดห้อง ข้างล่างก่อแล้วนะครับห้าคูณสี่เมตรห้องน้ำในตัวทุกห้อง นะครับ สวัสดีในห้างที่เคารพนับถือป้าที่เคารพนับถือพ่อ ป๋าชายผมเนี่ยผมเคารพนับถือป๋าชายมานะ สิบกว่าปีแล้วนะครับผม นี่คือ ปาบ วันนี้ก่อข้างล่าง ห้องก็อยู่ประมาณนี้ครับโอ้ย เหมือนอพาร์ตเมนต์เลยนะครับถ้าใครไม่มี ห้องอยู่นะครับนี่คืออพาร์ตเมนต์ชั้นดีเลยนะฮะ สี่คูณห้าเมตร สี่คูณห้าเมตร ห้องน้ำในโต สี่คูณห้าเมตร ห้องนอนห้องแต่งหน้ามันก็แค่แค่ที่ซุกหัวนอนกับห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็ แค่นี้กับพ่อละมั้ง ผู้ใดดังก็ซื้อ ผู้ใดดังก็ ซื้อบ้าน ผู้ใดดังก็ซื้อบ้านไม่ ไม่นานนะเนี่ยเขาบอกว่าอีกเดือนครึ่งน่าจะจบป๊าดถ้าเลขในเดือนครึ่งจบเนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับ แล้วผมทำไมต้องคิดแทนว่า นักร้องต้องมีบ้านพักบ้านพักนักร้องนะฮะ สามล้าน เพื่อ ลูกผมก็มีแค่สองคนลูกไผ่ก็มีแค่เนี่ยสองคนหลานก็มีแค่เนี่ย คิดไว้เพื่อ ป้าลุนสวัสดีครับ คิดไว้เพื่ออย่างแนว อยู่ปยาก็ต้องเฮ็ดต่อมาอีกสามล้าน ไม่เกี่ยวกับ built-in นะ เฉพาะโครงสร้างไม่เกี่ยวกับที่หลับที่นอนแอร์อีกแปดตัว ถ้าแอร์แปดตัวตัวละสามหมื่นหรือสองหมื่นห้านะ รวมไปอีก แปดสามยี่สี่สองแสนกว่า มันจะประมาณนี้ ทุก ทุกโรงงานจะมีที่ว่าง แบบนี้ มีที่ว่างประมาณนี้นะทุกคนนะ ทุกที่นะ ห้องผมมีโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมด้วยผมสั่งโซลาร์เซลล์มานะทำไมผมต้องคิดไกลไปขนาดที่ว่าต้อง เฮ็ดห้องนอน ห้องพัก เฮงเฮงรวยๆครับ อืมแล้วก็ต้องทำสต็อกปลาร้าอีกได้ป่ะเนี่ย อาจจะต้องซื้อเพิ่มเป็นสามคูหานะสามโรงงานเพื่อจะเก็บปลาร้าไว้อีกโรงงานผลิตโรงงานปลาร้าเรา นะครับที่กรุงเทพสต็อก ไว้ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครูหนุ่มสวัสดีเพิ่งมาถึงนะครับ มาถึงปุ๊บ อยู่เลย แต่ก่อนเดินไม่ได้ครับเละต้องเอาหินเม็ดใหญ่มาใส่เลยเหยียบได้แล้วทีนี้ ออฟชัยเยลแบนออฟชัย
ไม่ไหวแล้วแบน
ฮะ
เย็นละฟองได้
เยลฟองไปมาดิเยลฟอง แม่ค่อยๆย่างนะแม่ คือสุกไว้แต่เขาจะใส่หัน อืม มาปุ๊บก็ทีมงานเลยครับ เฮ้ย ตำหงใส่ปลาแดกให้ต้องเข้าได้ไหมเด้อ รถเราไม่ได้ขับกี่วันแล้วอัพ สตาร์ทติดบ่เนี่ยกุญแจใส่เนี่ย ขออยู่นะไม่เด้อครับผม ฮอดละครับ สียังไม่แห้ง แสดงว่ายังไม่ได้อะไรเพิ่มเติม สวัสดีและสวัสดี ไม่ร้องสด สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีกลับมาที่เดิม ที่บ้านของเรา ครบวงจรครับ ต้องเพิ่มเติมอีกสาม ตึกครับที่นี่พอไม่พอกันแล้ว นะครับผม มาหาแนวมากินหาแนวมาดื่มเข้าไปเนี่ย ปลาแดกไหทองคำตำ เดี๋ยวเรามาครับผมใส่โลโก้ไหทองคำเรียบร้อย เตรียมตัวครับผม คุณลิฟสวัสดีครับผม ถึงอาณาจักรไหทองคำพอดี จากอุดรครับจากเดชอุดม จากยโส ผมไปยโสที่สามครับบุญบั้งไฟแล้วก็วันเกิดผมวันที่สี่บุญบั้งไฟวันที่ห้า วันที่หกวันอะไรผมอยู่ไหนบ้างผมก็เงาครับ ฝ่ายการตลาดผมก็พร้อมนะครับฝ่ายการตะเลิดผมก็มา จันเพ็ญศรีสถานสวัสดีครับสถาบันปั้นดาวครับ ปลาแดกโรงงาน อันนี้คือทำเพลงครับ ซ้อมเต้นมาเนี่ยติดกระจกมืออื่นเล็กน้อยซ้อมเต้นติดแอร์ เฉพาะแอร์นี่แปดตัวน่าจะตกไปหลายแสนอยู่ข้างหลังอีกนะฮะ